สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์ yasothara มาลงพื้นที่เขาอังคารนะคะ เขาพระอังคารนะคะ อันนี้ก็คือภายในบริเวณนะคะ ภายในบริเวณเขาพระอังคารที่เป็นองค์สถูปนะคะ ที่มีความสวยสดงดงามมากเลยนะคะ เรามาช่วงเย็นนะคะ อันนี้ก็คือ ก็คือ ใบเสมา หาที่มีอายุ ถึงพันปีไหมคะ พันสองร้อยปีนะ ใช่ไหม อันนี้ก็คือใบเสมาที่มีรูปเทพอะไรคะพระอาจารย์ท่านนั่น เป็นเทพอะไรเนี่ย เออแต่เป็นรูปบุคคลที่เป็นลักษณะเหมือนเป็น เป็น ผู้รักษาผู้คุ้มครองว่างั้นเถอะเนาะ นะคะอาจจะเป็นเทพผู้มีศักดาเดชนะคะที่คุ้มครองดูแลพระพุทธศาสนานะคะเป็นรูปบุคคลเพศชายนะคะที่ด้านบนไม่ได้สวม เสื้อผ้านะคะไม่ได้สวมสวมผ้านะคะด้านล่างก็จะเป็นการสวมผ้าแล้วก็ถือดอกบัวด้วยมือขวานะคะแล้วก็สวมชฎาแล้วก็มีฉัตรนะคะ อยู่ด้านบนแล้วก็ยืนอยู่บนดอกบัวนะคะเป็น เสมาธรรมเป็นเสมาที่ด้านหน้าจะเป็นรูปของเทพชั้นสูงนะคะด้านหลังก็จะเป็น รูปขีดแสดงถึงเป็นใบเสมานะคะเป็นใบโพเป็นใบเสมานะคะ บางที่อาจจะเป็นรูปหม้อน้ำนะคะแต่นี้ก็จะเป็นใบเสมาคู่นะคะ เสมาคู่นะคะ